สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Battleground Royale นะครับเป็นเกมในค่าย PG นะเราก็มากับทุน 300 บาทนะครับ เรามาเล่นแบบซื้อฟีเจอร์แบบ น้อยที่สุดไป 225 บาท ให้ดูว่าฟีเจอร์ของ Battleground Royale นะครับเป็นยังไง เป็นเกม PUBG ในค่าย PG เลยนะ scatter 3 ตัวก็หมุน 8 ครั้ง ฟีเจอร์ก็จะเปลี่ยนแปลง Y แบบการันตีในการหมุนแต่ละครั้งนะครับสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Y นี่แบบนี้ถ้าสัญลักษณ์มามันก็จะเป็น Y ตามสัญลักษณ์ที่บอกนะครับ ตอนนี้เหลือ 5 ครั้งละ นี่ มาแล้ว ที่สัญลักษณ์ก็จะเป็น Y แบบนี้นี่ แล้วคูณก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ได้ Y มาไหลแล้ว โอเคมาอีกโอ้โห ไหลขึ้นมาคูณ 6 แล้วนะจังหวะนี้ ไปโรงพยาบาลได้ Y แถวที่ 2ขึ้นมาคูณ 9ไหลขึ้นมาไปต่อ โอ้โหวิ่งปืนกันได้ 9นี่ ดีไซน์ ขึ้นคูณ 2 แล้ว มีไหลต่อมายาวๆแบบนี้คิวกับตัว 10 เลข 9โอ้โห ในรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ การซื้อครั้งแรกขึ้นเป็นรางวัลไม่กัก ไปเลย 2 ครั้ง นี่วายมาเชื่อแบบนี้ มีไหลต่ออีกขึ้นมาคูณ 16 17 ต่อ โอ้โห ขึ้นมาเงินรางวัลก้อนโตเลยนะ ขึ้นมาขนาดนี้ละ ยังไง นี่วายเชื่อมต่ออีก วายมาแบบนี้ว่าไง โอ้โหกล่องกระสุนปืนตัวคิววาย เชื่อมาขนาดนี้ ขึ้นเงินรางวัลก้อนโตนะครับจังหวะนี้ ขึ้นมารางวัลก้อนโตขนาดนี้แล้ว อีกรางวัลรวมทั้งหมด ซื้อแบบเป็น10เลยไม่พอแบบเป็น5ไปก่อนแล้วกัน ขยับขึ้นมาทีละขั้น ให้ดูว่าซื้อเป็นยังไง มีแค่8ครั้งอีกครั้งหนึ่ง let's go นี่ Y เป็นตัวผู้หญิงแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นแถวที่2แบบนี้ขึ้นมาคูณ2แล้วอุ้ยมาต่อ สะสมคูณไปเรื่อยๆนี่เชื่อมกับตัว K ตัว G ตัว A โอ้ยไหลมาไม่มีหยุดขึ้นมาคูณ5แล้ว คูณ6ต่ออีก ไหลได้คูณ7แค่ไม้แรกนะ ฟีเจอร์เกมนี้ถือว่าไหลดีอยู่นะ โอ้โห นี่เป็นสัญลักษณ์ปืนโอ้โหเกือบทั้งแถบแล้วเนี่ยแบบนี้ ขึ้นมาคูณ10แล้วจังหวะนี้ไปต่อ ตัวผู้ชายมาเชื่อม แล้วมีมาอีกแล้วขึ้นมาคูณ12ไปโดนหยุดซะก่อน อุ้ยไล่ทั้งแถวแบบนี้โอ้โห แบบนี้ว่าไง ขึ้นคูณ15จังหวะนี้ จังหวะก้อนโตเลยฮะ จะ2ครั้งละ อุ้ยกล่องปืนแต่ไม่เข้าทั่วนะ แบบนี้ได้อยู่ เกือบทั้งแถว ว่าไง อันนี้เรามากับทุนน้อยๆซื้อให้ดูนะครับว่าทุนน้อยๆก็ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ อุ้ยไหลมาคูณ19แล้วแบบนี้ว่าไงเชื่อมต่อกับทั้งแถบแบบนี้ขึ้นคูณ20แล้วมีทั้งแถบครั้งที่2อีก แบบนี้ ทั้งแถว3รอบติดเลยนะ แบบนี้เกินปุยมุ้ย โอ้โหครั้งสุดท้าย แตกทั้งแถว3รอบติด เกินสุดเกิน โอ้โห คือเป็นเงินรางวัล super mega เลยนะ และรวมทั้งหมดนะ จากทุน200ที่เรามาเล่นให้ดูนะ โอเคครับถ้าใครสนใจก็โปรดติดตามตอนต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ